สวัสดีครับ ก็ต้อนรับทุกท่านนะครับสู่ Leadership Everyday เนอะเริ่มต้นวันด้วยวิธีคิดแบบผู้นำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือ 10 เป้าหมายภาวะผู้นำนะครับ ที่อยากจะชวนทุกคนนะมาตั้งนะครับ เพื่อเสริมตัวของ Leadership นะครับ characteristic ให้กับตัวคุณเองนะครับ ก็เป็นบทความเนอะจาก Business News Daily นะครับ ของ สถาบันแห่งหนึ่งนะครับ ชื่อ คนที่เขียนเนี่ยชื่อ Skye Schooley นะครับเขาก็บอกว่ามันเป็น goals ที่ ผู้นำเนอะคุณควร มา พินิจพิเคราะห์เรื่องราวเหล่านี้นะครับแล้วมาตั้งเป็นเป้าหมายไหมนะครับ ผมคิดว่ามันเป็น 10 องค์ประกอบที่น่าสนใจ ก็เลยอยากจะชวนทุกคนมาลองฟังกันดูนะครับ ซึ่งเกริ่นนำเนอะก็บอกว่าแบบผู้นำทุกคนเนอะ ไม่ว่าจะมีประสบการณ์หรือทักษะระดับใดนะครับ ต่างก็มีพื้นที่ที่คุณจะต้องพัฒนาและเรียนรู้ต่อเสมอนะครับ แต่เพียงแค่คิดถึงการตั้งเป้าหมายอะไรแบบนี้เนอะบางคนก็แบบว่า มันก็เยอะแยะเต็มไปหมดเนอะหรือบางคนก็ตั้งได้เยอะแยะเต็มไปหมดนะ คือจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีหลักวิธีนิดหนึ่งให้มันโฟกัสนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ประเด็นในเรื่องที่เราจะตั้งนั้นนะเราจะเลือก เรื่องอะไร leadership skill set แบบไหนที่เราจะตั้งมาเป็นเป้าหมายของเรา โดยเฉพาะในปีนี้ 2026 นะครับ ซึ่ง เราลองมาดูตัวอย่างนะครับว่ามันมี 10 ข้อที่ผมจะมาเล่าให้ฟังจากบทความวันนี้นะครับผม ทีนี้ คุณก็ลองไปช้อปปิ้งดูนะครับ ซึ่ง 10 เป้าหมายเนี่ย ทางคุณ Skye Schooley เนี่ยเขาบอกว่าเขาพูดคุยกับพวก ทาง business owner หรือว่า leadership experts เนาะแล้วมาสรุปเป็น 10 ข้อนี้นั่นเอง นะครับ ข้อแรกนะครับคือเป็น active listener แปลว่าอะไรครับ เป็นผู้ฟังเชิงรุกนะครับผมผู้ฟังเชิงรุกคืออะไรครับลุกขึ้นยืนแล้วฟังนะว่าไม่ใช่นะฮะคือเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพ ที่จะสร้างวัฒนธรรมการสื่อสารที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็รับฟังทีมที่ต้องการการสื่อสารนะครับอย่างตั้งใจ คือรับฟังอย่างตั้งใจ actively listen นะครับ ไม่ว่าสมาชิกในทีมคนนั้นน่ะ เขาจะเป็นระดับไหนก็ตามนะครับ junior senior อะไรก็ตาม คือเราแสดงออกถึงการตั้งใจฟังนะครับ นี่คือ character แรกนะของการเป็นผู้นำนะครับ ถ้ายังรู้สึกเฉยๆอยู่นะครับ มาลองมาฟังอันที่ 2 ให้ feedback เชิงสร้างสรรค์ครับ อันนี้อาจจะเป็นเป้าหมาย leadership skill ของคุณในปีนี้นะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วบริษัทที่ ส่งเสริมการสื่อสารที่ชัดเจนและการเติบโตของพนักงานเนี่ยเขาจะทำผ่าน feedback นะครับ คือไม่ได้ไปซื้อโปรแกรมไปซื้อ system อะไรนะครับ การ feedback เรื่องง่ายๆ แต่ทำได้ดีเนี่ยทำไม่ได้ง่ายนะครับผมนี่คือจุดเริ่มต้นนะ ในฐานะผู้นำครับคุณสามารถขับเคลื่อนทีมสู่ความเป็นเลิศ ได้ด้วยการให้ feedback ที่สร้างสรรค์ โฟกัสที่การพัฒนานะครับ ไม่ใช่ไปโฟกัสสิ่งที่เขาผิดพลาด นะครับ ซึ่งหลายองค์กรยัง ตกหล่มอยู่ในเรื่องนี้อยู่นะครับให้ feedback ไม่ใช่กระบวนการพฤติกรรม ทบทวนพฤติกรรมของใครบางคนนะครับ เพราะว่าถ้าคุณทำได้ correctly หรือถูกต้องเนี่ยสามารถกระตุ้นการเติบโตแล้วก็พัฒนาได้ นะครับ หลายคนไปเข้าใจว่าให้ feedback คือมันคือการตำหนิเขาทำผิด แล้วต้องไปบอกเขาอะไรแบบนี้นะฮะจริงๆ ตอนที่เขาทำได้ยอดเยี่ยมพฤติกรรมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องบอกเขาไปเลยตอนนั้นนะครับ ซึ่งมันจะส่งประสิทธิผลประสิทธิภาพได้ดีกว่า นะครับ อ่ะต่อไปข้อที่ 3 ครับ ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงครับ adaptable to change and growth นะครับ ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงแล้วก็สามารถเติบโตได้นะครับ คือ ลองเปลี่ยนไหมฮะว่าในปีนี้เราจะเป็นคนที่ know everything นะรู้ทุกอย่าง ให้เป็นคนที่สามารถปรับตัวแล้วก็เปิดรับการเรียนรู้นะครับ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับเนะมันมีทั้งภัยโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ตั้งแต่โควิดนะแปลกๆ หรือว่าภัยพิบัติธรรมชาติใช่ไหมครับ หรือภาวะเศรษฐกิจการเมืองที่มันไม่มีเสถียรภาพอย่างมากนะครับนำมาสู่เรื่องของเศรษฐกิจอะไรแบบนี้ใช่ไหมฮะที่มีปัญหา สภาพสังคมที่มีปัญหา นะครับ คุณลองตั้งเป้าไหมปีนี้นะครับ ว่าจะต้องปรับตัวยังไงเป็นคนที่สามารถปรับทรัพยากรการดำเนินการทางธุรกิจ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจดีๆนะครับ การเปิดใจต่อโอกาสใหม่ๆ ได้จริงนะครับ สามารถมีวิธีการทำธุรกิจรูปแบบใหม่นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้คุณสามารถเติบโตได้ในระยะยาวนั่นเอง นะครับ ข้อที่ 4 ครับผม 3 ข้อยังไม่โดนเรามาฟังกันต่อนะ มีตั้ง 10 อัน 4 เขาบอกว่าลองให้ปีนี้เป็นปีแห่งการพัฒนา EQ ไหมนะครับผม Emotional Intelligence หรือบางศาสตร์เขาก็ใช้ย่อว่า EI นะครับ ซึ่งองค์ประกอบหลักของ 5 ข้อ 5 ส่วนของ Emotional Intelligence นะครับ ก็คือ Self Awareness ตระหนักรู้ในตนเอง นะการควบคุมตนเองได้ Self Regulation การตระหนักรู้สังคมรอบข้างคือ Social Awareness การกำกับหรือว่าการจัดการความสัมพันธ์นะครับคือ Social Regulate แล้วก็แรงจูงใจคือ motivation มีแค่ 5 ข้อนี้นะครับคอนเซปต์ง่ายๆ แต่ทำได้จริงยากเหมือนกันนะ ลองไหมว่าปีนี้จะเป็นปีที่คุณจะเป็น leaders แบบมี emotional intelligence นะครับ ซึ่งบางคนก็ทำได้ดีในเรื่องนี้เป็นพรสวรรค์หรือว่าเป็นบุคลิกของเขาอยู่แล้ว แต่บางคน ยังไม่ค่อยถนัดหรือว่าเป็นคนแบบ ปี๊ดปาร์ตอะไรแบบนี้จริงๆมันเรื่องพวกนี้มันพัฒนาได้เป็น skill นะครับ มาอันที่5ฮะก็บอกว่าปีนี้คุณจะเป็นปีที่คุณเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นมากขึ้นได้ไหมนะครับ ผู้นำธุรกิจนะครับก็ต้องรับผิดชอบหลายอย่างนะบางทีมันก็ขัดแย้งกันทำให้การบริหารเวลาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญใช่ไหมฮะอันนี้ผมเห็นด้วยมากๆเลยนะระบุวิธีที่คุณจะเพิ่มประสิทธิภาพให้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวนี้สำคัญมาก คือคุณสามารถ blend มันหลอมรวมมันเต้นรำไปด้วยกันนะครับได้อย่างราบรื่นเพื่อบรรลุผลลัพธ์สูงสุดทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องชีวิตส่วนตัวได้นะครับให้ปีนี้เป็นปีที่ more efficient ใหม่นะฮะ ต่อไป 6 ครับ เป็นปีที่คุณอยากจะให้ทีมมี dynamic มากขึ้นไหมครับเขาบอกว่าคือผู้นำเนี่ยก็มักจะชอบคนที่มีลักษณะคล้ายตัวคุณเอง เช่น บางคนแบบเป็นคน analyst เนอะแบบโอ้โหคิดวิเคราะห์เยอะมากนะครับชอบข้อมูลชอบตรรกะเป็นคนไม่แบบ พูดจาแบบ express เยอะนะครับก็อาจจะชอบคน type แบบนั้นหรือว่าบางคนเป็นคนพวกโซเชียลเยอะๆเนอะชอบเจาะแจ๊ะซื้อขนมมาฝากก็อาจจะชอบคนสไตล์แบบนั้นนะครับ แต่ว่ามันไม่มีความเป็น dynamic หรือว่ามีความหลากหลายในทีมนะครับเพื่อให้เติบโตนะ ธุรกิจเนี่ยมันก็มี proof มาแล้วนะใน research เยอะๆนะครับหลากหลายเลยว่าคนหลากหลายที่อยู่ร่วมกันเนี่ยนะครับมันจะมีความยืดหยุ่นแล้วก็สามารถ มีประสิทธิภาพประสิทธิผลของทีมได้ดีกว่านะครับซึ่งผู้นำธุรกิจเองก็ต้องประเมินนะว่าบุคคลนั้นจะเหมาะในเรื่องของ ผลลัพธ์ outcome ของธุรกิจเนี่ย ได้ไหมหรือว่าเหมาะกับเรื่องไหนนะครับ แล้วก็ culture ของทีมเราที่อยากจะสร้างคืออะไรนะครับอันนี้คือสิ่งที่สร้างทีม dynamic ปีนี้จะไปให้เป็นปีแห่งการสร้างทีม dynamic หรือเปล่านะครับนี่คือคำถาม ต่อมาครับผม lead by example นำให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับให้ปีนี้เป็นปีที่คุณอยากจะเป็น lead by example ไหมนะครับเพราะว่าสุดท้ายวัฒนธรรมขององค์กร ก็มาจากการที่คนทำตามสิ่งที่ผู้นำทำนะครับหากคุณต้องการองค์กรที่ open communication สื่อสารแบบเปิดนะหรือว่ามี teamwork คุณก็ต้องเป็น role model นะครับเป็น lead by example ก่อนนั่นเองนะครับทำให้เห็นเป็นตัวอย่างนะครับและไม่แสดงให้เห็นว่าช่วงเวลาที่ผันผวนเนี่ยมันกระทบเกี่ยวกับตัวคุณอย่างไรนะครับผมช่วงเวลาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยมันกระทบต่อตัวคุณอย่างไรการยึดถือเรื่องของ culture ที่คุณ lead by example เนี่ยมันก็ยังคงอยู่นะครับอันนี้ก็สำคัญคือคนเราไม่ตามหรอกครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่กับคนที่ พูดออกมาแต่ว่าตัวเองทำไม่ได้อะไรแบบนี้นะฮะ ข้อที่ 8 ครับผมปีนี้จะเป็นปีที่คุณเป็นผู้นำแบบเป็นพี่เลี้ยงคนอื่นไหมนะครับ ทีมมองคุณในฐานะโค้ชคนที่แบบให้คำปรึกษาได้เป็น mentor ได้ให้ guideline อะไรบางอย่างได้เสมอนะครับในบทบาทของผู้นำนี่คือสิ่งที่ลูกทีมมักจะมองหานะครับคุณอาจจะเริ่มทำโปรแกรมเรื่องของ mentor อย่างเป็นทางการมีประสิทธิภาพแล้วคุณก็เป็นคนแรกที่อยากจะอาสาเป็น mentor ไหมอะไรแบบนี้นะครับผมเขาบอกว่าผู้นำระดับ top เนี่ยจะพบกับสมาชิกในทีมนะครับแบบรายบุคคลเลยเนาะเพื่อ ช่วยเรื่องของ career ของเขา นะครับฟังจริงๆว่าคนคนนั้นอยากมี career เรื่องอะไรนะครับแล้วก็ผู้นำจะให้เวลาเรื่องพวกนี้นะครับ จากนั้นการทำงานร่วมกันกับแต่ละคนเนี่ยเพื่อหาความ สำเร็จหรือว่าทิศทาง ที่คุณจะสามารถเดินไปสู่เป้าหมายนั้นให้ได้ นะครับผมและแน่นอนครับสุดท้ายคุณหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยคุณต้องให้ feedback ให้เป็น นะครับนี่คือ ปีนี้จะเป็นปีแห่งการเป็น mentor ไหมนะครับต่อมา ข้อที่9นะครับแสดง appreciation recognition ไหมเป็นปีที่คุณอยากจะ ให้การยอมรับให้การชื่นชมผู้คนไหมนะครับ ซึ่ง สิ่งนี้มันสำคัญมากๆนะเพื่อ build culture สิ่งที่คุณอยากจะ ให้เห็นนะครับแล้วทีนี้ การชื่นชมยกย่องเนี่ยมันควรจะ อยู่ในที่สาธารณะนะครับเพื่อให้เขารู้สึก มี value มีคุณค่าแล้วก็รู้สึก appreciate ในสิ่งที่เขาทำนะครับ เราก็ทำให้มันเป็นกิจลักษณะเนอะจัดประชุม town hall อะไรแบบนี้เนอะแล้วก็มีเวทีที่จะชื่นชม นะครับไม่ต้องเป็นคุณที่ชื่นชมเขาก็ได้มีการชื่นชมซึ่งกันและกัน นะครับในพฤติกรรมที่คุณคิดว่ามันเป็นพฤติกรรมที่คุณอยากจะ build อยากจะหล่อหลอมให้เป็น culture นะครับคุณจะให้ปีนี้คุณเป็นผู้นำที่ build เรื่องนี้ขึ้นมาใหม่นะครับผมแล้วก็สุดท้าย คุณจะเป็นผู้นำในปี 2026 ที่ โฟกัสเรื่องความซื่อสัตย์โปร่งใสความรับผิดชอบไหม นะครับผมซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าไม่มีคำถามเลยทุกคนอยากได้ผู้นำที่ซื่อสัตย์แล้วก็โปร่งใส แล้วก็มีความรับผิดชอบมี accountability ในสิ่งที่ตัวเองทำนะครับ ซึ่งพื้นฐานตรงนั้นนะมันมาจากการที่ คุณเป็นผู้นำที่ถ่อมตัวนะครับกล้าที่จะยอมรับความล้มเหลวความผิดพลาด รับฟังลูกค้ารับฟังพนักงานได้นะครับรับฟังได้เป็นนะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญมากๆเลยมันจะ build trust นะครับระหว่างคุณกับคนคนนั้นได้นะครับแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณนำเขาได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับผมซึ่งช่วงนี้ มันก็เป็นช่วงที่ผันผวนอย่างที่ผมบอกไปนะไม่มั่นคงไม่แน่นอนนะครับ การที่คุณสามารถเป็นคนที่ โปร่งใสหรือทำให้ทุกคนไว้ใจได้จากสิ่งที่คุณแบบทำอย่างเงี้ยนะครับคือเขามาเชื่อมั่นเชื่อใจในตัวคุณเนี่ยโอ้โหคุณจะนำทีมได้อย่างสบายและมีประสิทธิภาพมากๆเลยแล้วผู้คนจะกล่าวถึงคุณในด้านดีๆนะครับ ทีนี้วิธีการเขียนเป้าหมายครับเมื่อกี้ครบแล้ว10ข้อฟังไม่ทันย้อนกลับไปฟังได้ นะครับทีนี้ เราไม่จำเป็นต้องทำทุก10ข้อนะครับ10เป้าหมายเนี่ยเนาะคุณอาจจะ มาสำรวจ step by step แบบนี้นะครับก็อาจจะเริ่มจาก หาจุดแข็งจุดอ่อนในตัวเอง นะครับผมว่า คุณเก่งอะไรคนอะไร คนอื่นบอกคุณว่าคุณทำได้ดีในเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนอะหรือจุดอ่อนสิ่งที่คุณอึดอัดไม่สบายใจหรือทำได้ช้าอะไรแบบนี้เนอะนะครับแล้วก็มองดูเนอะ ว่าคุณอยากจะเติมเรื่องอะไรนะครับในบทความบอกว่าให้ไปเติมเรื่องที่เป็นจุดอ่อนไหมเลือกมา 2-3 ข้อ แต่ถ้าถามผมผมคิดว่ามันสามารถเติมจุดแข็งก็ได้ถ้าในงานของคุณในโรของคุณมันต้องการเพิ่มเติมนะครับผมแต่ว่า ผม เห็นด้วยกับบทความในเชิงของว่าเขาบอกโฟกัสทีละ1หรือ2ด้านพอนะครับอย่าไปทำทุกอย่างพร้อมกันนะครับเพราะมันจะหนักเกินไปแล้วสุดท้ายเป้าหมายเนี่ยไม่มีความหมาย นะครับ เสร็จปุ๊บคุณก็เขียนแผนว่าคุณจะทำยังไงนะครับผม และที่สำคัญก็คือ track มันนะครับมันอาจจะมีระยะสั้นระยะกลางระยะยาวอะไรแบบนี้เนอะควบคู่กันไปนะครับอาจจะไป take course เรียนนะครับอาจจะลงมือ action กับคนในทีมหรือว่าอาจจะไป raise point อะไรกับผู้บริหารผลักดันโครงการอะไรในเชิงระยะยาวอะไรเงี้ยนะครับก็ ลองดูนะครับแต่ว่าระยะสั้นกับระยะยาวมันต้องมีควบคู่กันไปนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือ คุณต้องทบทวนแล้วก็ ประเมินใหม่เนอะ revisit reassess แล้วก็ readjust 3 re นะครับผมเพราะว่าบางทีถ้ามันไม่ work หรือบริบทมันเปลี่ยนมีเหตุการณ์วิกฤต เหตุการณ์ฉุกเฉินเข้ามา คุณจะได้สามารถหยิบใช้นะครับ strategy หรือกลยุทธ์ที่นำไปสู่เป้าหมายได้ ก็ คิดว่าเลือกสัก 2 อย่างจาก 10 ข้อนะครับ ก็จะยอดเยี่ยมมากขอให้เป็นธีมนะ เป้าหมายภาวะผู้นำของคุณในปี 2026 นี้ นะครับ ก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จเนอะเราเชื่อว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้นำที่ให้ความสำคัญเรื่องของการตั้งเป้าหมาย การลงมือทำคอย revisit มัน reassess มัน คุณจะเป็นผู้นำที่ดีที่พาอีกชีวิต อื่นๆเนอะที่รอบๆตัวคุณให้มีชีวิตที่ดีขึ้นได้แน่นอนนะครับผมก็ฝากไว้นะครับ แล้วก็มีอะไรก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ที่ Facebook นะครับ Podcast นะครับ แล้วก็ YouTube นะครับที่อยู่ใน description ตรงนี้นะครับ ผมใส่ รายละเอียดไว้นะครับ Line @official อะไรเงี้ยก็แอดกันเข้ามาคุยกันได้มาแนะนำกันได้ นะครับผมก็ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับ ยังไงก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ